ตอนนี้ก็ อยู่ใน สวนโหระพานะครับ ก็ มีดอกเต็มไปหมดเลย ส่วนใบ นางรักก็ได้แห้งมีแต่ ดอกแห้งไปหมดนะครับนางรัก กะเพราก็เช่นกันก็ รู้สึกว่า มีแต่ดอก ใบก็เล็กลงโหระพาก็ใบเล็กลงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาทำการตัด ดอก โหระพาเพื่อที่จะ ไป กัดกรอบเอาเมล็ดของเขาเอาไว้เพื่อทำการปลูกในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศมันร้อนในเดือนกุมภาพันธ์ น้ำที่จะลดก็รู้สึกว่าแห้ง ไปหมดแล้ว ตามบ่อตามอะไรก็แห้งกันนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มาทำการตัดเอา เฉพาะ ดอกแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไป คัดกรองเอาเฉพาะในเมล็ดของเขา เมล็ดของเขาก็รู้สึกว่าเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมก็จะทำการตัด ดอก แบบนี้นะครับ